สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง ผมจะแบ่งผมนะครับ บริเวณนี้ เป็นแนวตั้งเลยนะ ยกขึ้นมาเลย ผมยกแค่สี่ห้าองศาก็พอนะ เพราะว่าผมลูกค้าอะไร บาง ตัดเลยโชะ ยกแถวที่สอง แถวที่สองแนวตั้ง เห็น guideline ผมตัดเท่า guideline นะโชะ หวีลงมา แล้วก็ตัดตรงๆเลย เริ่มออก ผมมันจะเด้งขึ้นนิดนึง เกือบถึงติ่งหูแต่ไม่ถึงนะ ข้างก็ยกเลย ประมาณเท่าไหร่สี่นิ้ว ตัดเลย ยกขึ้น ยกแนวตั้งขึ้นมาเลย เก้าสิบองศานะ ข้างใหญ่ไม่ใช้หวีนะไม่ใช้กิ๊บนะ ใช้หวีกรีดๆแล้วก็ตัดเลย ยกขึ้น แล้วก็ตัดเลย ยกขึ้น โชว์เลย ยกขึ้นแล้วตัด ความยาวจะตัดประมาณนี้ สักกลางคอ ประมาณนี้ ด้านข้าง ยกขึ้นมา ผมก็ตัดเลยโชว์เลย ยกขึ้น แนวตั้งแนวตั้งนะตัดเลย คือแบ่งผมตัดประมาณ แถวละหนึ่งหน้าหวีนะครับ ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ตัดโชว์ โชว์ ข้างๆก็ตัดเลย ตัดเป็นฐานบ๊อบแต่ให้มันเชื่อมด้านข้างนิดหน่อย ยกขึ้น ตัด เช็คดู เช็คเช็คเช็คเรียบร้อย ทีเนี้ย ด้านข้าง ผมยกขึ้นเลย ผมยกเก้าสิบองศานะ แล้วก็ตัด เก้าสิบองศา ตัด เก้าสิบองศาเพื่ออะไร เพื่อให้ผมมัน layer ทุยสูง เราตัดทุยกลางแต่ว่า เรายกให้มันสูง ศีรษะแบนเนี่ย เราก็เลยต้องใช้วิธีการยกเก้าสิบองศา ช่วย ตัด โชะ โชะ ช้อนขึ้นไป ยกขึ้น แล้วก็อะไร ตัด ตั้งฉากเลย ถ้าไม่ศีรษะนี่ต้องยกเก้าสิบ เพราะหัวแบนไงก็เลยต้องยกตั้งฉากขึ้นมา ให้ผมเป็น layer ขึ้นมาประมาณกลางใบหัวแล้วไดยกทุยก็พอดีเป๊ะเลย นะ มันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง สำหรับอะไร สำหรับมือใหม่ ค่อนข้างก็ ตัดโชะ โชะ ลูกค้าไปข้างไหน ข้างนี้ใช่ไหม ข้างหน้าลูกค้า ผม ยาวก็ตัดต่ำกว่าคิ้ว นิดหน่อย เพื่อมันกระเดิดขึ้นเนื้อเหินขึ้นอ่ะ ยีลงมาเลยตัด บีลงมา ตัด ตัด บีมาก็ตัด ตัดเลยคิ้วนิดนึง คิ้วมา วัดผมดูซ้ายขวา ข้างซ้ายยาวนิดนึงเร็วนิดนึง ทีนี้เราก็มาอะไร ถือลงมาดู หวี หวีลงมาดู หวีลงมาดู ยกเช็คก็ได้ แนวขวางอะนะ ยกเช็คขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ มันไม่มีหรอกแต่ว่าช่างใหญ่ก็เช็คนะตรวจสอบ ตรวจสอบแนวขวาง ว่าเราตัดหมดไหมเห็นไหม มันไม่หมด บางช่อมันไม่หมดเราก็เล็มออก นะ หวีเสยขึ้นมา ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยก center ขึ้นก่อนนะ ก็เชื่อมกับผมข้างหลัง ยกตัดปลายออกนิดเดียว ยกขึ้น ตัด upside down ขึ้นมาเลย upside down ขึ้นมา งดการสไลด์บางนะครับงดทำเทคนิคนะ ผมลูกค้าบางอยู่แล้วนะ พอแล้ววันนี้เปข้างนี้ใช่ไหม หรือเสยขึ้นมาเลย
ไม่ตอบ
ข้างไหนข้างนี้
ไม่
ข้างนี้โอเค ประมาณนี้พอไหมความยาว พอดีนะความทุย กลางกลางหัว เราจะไดยกโคน หรือจะไดวอลลุ่มก็ได้นะทรงนี้ ช่างอูก็ไปกดโฟมนะครับมาใส่ผม บริเวณโคนผมที่จะยกโคนนะ เราจะไดข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับสำหรับ
ชอบชอบปกปกหน้า <chuckles> หน้าผาก
อ๋อโอเค ได้
ครับย้อยๆหน้า
หน้าผากไม่ค่อยสวย
ครับ
ได้เลย
มาดูวิธีการไดผมครับ ไปกัน ไปได้ครับ
ก็ไปอะไร
ไปได้ครับไปเลย เอาดีนะดีดีก็ดีดีนะ ดีหน่อยลูกค้าเรียกว่าอยากให้ดีให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าที่บางอยากให้ดีให้หลายคนนะให้เลย เหรอ
เดี๋ยวฟังไม่ทัน
ลูกค้าผมคนบางก็อยากให้ดีให้ลูกค้าด้วยก็เลยผมบางคนเนี่ยก็เลยคน ดีเราก็อย่างนั้นนะเอาดีกันส่ง ไม่ดีดีคนดีดีเราก็ดี ผมที่สเปซแถมนะ นั่นเลยนะ ทำผมบางเด็กนะใช่ เราตั้ง ที่สเปซ น่าจะย้อนเลยดูตรงนั้น ร้านบริษัทที่ปากซอยข้างที่สองตรงข้ามตลาดสดที่เจริญเจ็ดสายใหม่กทมครับหาไม่ยากเลยครับผมตั้งแต่ว่าสำนักงานที่บริษัทสองห้าสี่แปดสามเก้าเก้าและศูนย์แปดเก้าเก้าหกสี่ช่องทางไลน์มีอะไรนะเคเอสสามห้าสี่นะ ว่าเดี๋ยวทุกคนจะข้างหลัง รูปทรงหลังจากเราเซ็ตผมแล้วเป็นไงบ้าง
ไป
ถูกใจ
โอเค
ลูกค้าหนีไปประเทศไหนบ้างเนี่ยหนีโควิดไปอยู่ประเทศไหน
เอ่อแคลิฟอร์เนียกับกับอะไรนะน้องสาวอยู่แล้วก็ ลูกสาวอยู่อะอะไรนะ
อยู่อเมริกาเหรอใช่ไหม
ที่เขาเล่นแคลิฟอร์เล่นคาสิโนอ่ะ
อ๋อเวกัสเวกัสลาสเวกัส
เอ่ออะไร เวกัสเอ่อเวกัสอีกคนอยู่เวกัส
ครับใช่ครับ
ข้ามไปข้ามมาสี่ชั่วโมง
<laughs> ครับ
ขับรถ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอ
เดี๋ยว
นะครับ
อาจารย์ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ได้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 ครับ
จะได้รู้ว่าเออตรงนี้คราวที่แล้วคราวที่แล้วชอบมากเลยเสียดายผมมันไม่ได้ถ่าย
เหรอ ครั้งที่เราชอบมากเลย
ชอบมากเลยคราวที่แล้วแต่นี้ก็โอเค
ครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้มันแก่ลงแล้วไง
ครับก็มันสาวน้อยลง
ก็เออ
สาวน้อยลง
สาวน้อยลง
ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะหาไม่ยากวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณลูกค้ามากครับผมครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เมื่อกี้ต้องมาถาม